ในยุคที่เทคโนโลยีและการสื่อสารเชื่อมโยงผู้คนจากทุกมุมโลกอย่างรวดเร็ว ปัญหาสาธารณสุขกลับกลายเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่เราต้องเผชิญ การระบาดของโรคต่างๆ ได้แสดงให้เห็นว่า ระบบสุขภาพทั่วโลกยังมีจุดอ่อนมากมาย ทั้งในด้านการเข้าถึงการรักษา การเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตสุขภาพ และความไม่เสมอภาคในการดูแลสุขภาพที่ยังเกิดขึ้นในหลายประเทศ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สถาบันที่พร้อมสร้างสรรค์อนาคตด้านสุขภาพ
ที่นี่เราไม่เพียงแค่เรียนรู้เรื่องสุขภาพ
แต่เรายังสร้างความเข้าใจในปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นในสังคม และวิธีการแก้ไขอย่างยั่งยืน
พวกเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักสาขาวิชาของคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
หลักสูตรสาธารณสุขศาสตรบัณฑิต เป็นหลักสูตรที่เรียน 4 ปี
สาสุขร่วมใจสร้างสุขภาวะชุมชน ถ้าคุณชอบการทำกิจกรรมในชุมชน การเข้าใจและเข้าถึงคนในชุมชน หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตคือคำตอบ เราไม่ได้เรียนในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว แต่ชุมชนคือห้องเรียนที่แท้จริงของพวกเรา การเรียนการสอนของหลักสูตรเรา มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การควบคุมโรค การตรวจประเมินและบำบัดโรคเบื้องต้น นอกจากนี้ยังมีงานอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสถานีสุขภาวะหรือ Well-being Station เพื่อให้นิสิตภายในและภายนอกคณะมารับบริการเมื่อมีการเจ็บป่วย
ส่วนแนวทางในการประกอบอาชีพก็จะเป็นนักสาธารณสุข หรือนักวิชาการสาธารณสุขทำงานในหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานพยาบาล และในหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขครับ
สาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม มีปรัชญาหลักสูตรคือ อนามัยสิ่งแวดล้อม เพื่อเป้าหมายการพัฒนาสุขภาวะชุมชนที่ยั่งยืน โดยจุดเด่นของหลักสูตรเราคือ การเรียนรู้ทฤษฎีควบคู่กับการปฏิบัติสำหรับการจัดการเรียนการสอน นิสิตที่จะเข้าเรียนต้องเรียนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติค่ะ เรามาดูตัวอย่างการฝึกทำปฏิบัติการกัน การตรวจสอบคุณภาพน้ำเสีย การปรับปรุงคุณภาพน้ำใช้สำหรับด้านการจัดการขยะ ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง มีการเรียนเกี่ยวกับโปรแกรมการกำจัด โดยศึกษาองค์ประกอบและคุณสมบัติของขยะ ในด้านอาหารปลอดภัย จะมีการทดสอบทางชีวภาพต่างๆ เพื่อดูประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคอาหารเป็นพิษ และหลักสูตรของเรายังมีเครื่องมือสำหรับตรวจวัดภาคสนามอีกมากมาย เช่น เครื่องตรวจสอบคุณภาพอากาศภายนอกอาคาร PM 0.5 เครื่องตรวจสอบคุณภาพอากาศภายในอาคาร รวมถึงเครื่องตรวจวัดเสียงและความสั่นสะเทือน ไม่เพียงเท่านี้ เรายังมีการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ขั้นสูง เช่น เครื่อง AAS สำหรับตรวจสอบการปนเปื้อนโลหะหนักในสิ่งแวดล้อม และเครื่อง FTIR สำหรับการตรวจหาไมโครพลาสติก
เราสามารถทำงานได้ทั้งในส่วนของภาครัฐและภาคเอกชน ภาครัฐ นักวิชาการสุขาภิบาล นักวิชาการสิ่งแวดล้อม นักวิชาการสาธารณสุขขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนสามารถเป็นผู้ควบคุมมลพิษทั้งทางด้านน้ำเสีย อากาศ และกากของเสียอันตราย นักวิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อม รวมถึงที่ปรึกษาของการจัดทำระบบมาตรฐานทางด้านสิ่งแวดล้อมครับ
สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เน้นการเรียนรู้ควบคู่ปฏิบัติเป็นเอกลักษณ์ของเราค่ะ
งานอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพอนามัยของผู้ประกอบการในการทำงาน โดยที่จะมุ่งเน้นไปที่ความปลอดภัยของพนักงาน และลดความเสี่ยงที่อาจเกิดอุบัติเหตุกับพนักงานได้ค่ะ กิจกรรมหลักๆที่สาขาเราได้ทำนะคะ การฝึกซ้อมเหตุตอบโต้ภาวะฉุกเฉินค่ะ การประเมินและการจัดการความเสี่ยงสภาพแวดล้อมในการทำงานค่ะ รวมถึงการเตรียมความพร้อมที่จะไปเป็นจปวิชาชีพในอนาคตด้วยค่ะ
เรียนรู้ควบคู่ปฏิบัติ สำหรับอาชีพที่รองรับหลังจากเรียนจบนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพ ทั้งในโรงงานอุตสาหกรรม สถานประกอบการ ไซต์ก่อสร้าง และนักวิชาการสาธารณสุข รวมถึงการเป็นวิทยากรด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานค่ะ
พวกเรานิสิตโภชนาการและการกำหนดอาหาร คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันนี้เราจะพาไปดูกันว่าเด็กโภชนาการและการกำหนดอาหาร ได้เรียนได้ทำอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
หลักสูตรของเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาหลักสูตร ให้ตอบสนองต่อความต้องการด้านโภชนาการที่มีความทันสมัย และการเปลี่ยนแปลงของสังคม ในเรื่องของโภชนาการและการกำหนดอาหารที่มีความรอบรู้ เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก สถานการณ์ของโรคระบาดใหม่
สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่ทางคณะเรามีให้นะครับ ก็จะมีเป็นห้องปฏิบัติการ อุปกรณ์ทางด้านอาหารและโภชนาการนะครับ อุปกรณ์ทางด้านการวิจัย แล้วก็โปรแกรมการวิเคราะห์โภชนาการที่แม่นยำและทันสมัยครับ
การประกอบอาชีพหลังสำเร็จการศึกษานะคะ อาชีพที่ 1 ค่ะ นักกำหนดอาหารหรือนักโภชนาการในโรงพยาบาลค่ะ อาชีพที่ 2 นะคะ ครูทางด้านโภชนาการและครูวิทยาศาสตร์ค่ะ อาชีพที่ 3 ค่ะ นักวิจัยหรือพนักงานในสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ อาชีพที่ 4 ค่ะ ผู้ดำเนินงานในโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร อาชีพที่ 5 ประกอบกิจการส่วนตัวทางด้านอาหารและโภชนาการค่ะ
และเรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยไว้รองรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของคณะที่เหมาะแก่การเรียนรู้ การเดินทางที่แสนสะดวกสบาย รถฟรี อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ทั่วมหาวิทยาลัยฟรี ห้องสมุดและศูนย์การเรียนรู้ด้วยตัวเองที่ทันสมัย ฟรี มีพื้นที่สำหรับทำงานหรือพักผ่อนฟรี มีพื้นที่สำหรับออกกำลังกาย ฟรี อาหารไม่ฟรี แต่ถูกมาก
ทุกคนครับ ปัญหาทางด้านสุขภาพยังคงเป็นปัญหาอันดับต้นๆของโลกใบนี้ พวกเราเชื่อว่าเราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงสังคม
เปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพ
เปลี่ยนแปลงอนาคต
กับพวกเราที่นี่ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาสารคาม